สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อดำแม่เพลิน Family นะคะ วันนี้นะคะเพลินก็จะมาพาทุกคนทำเพลย์ลิสต์ใน YouTube ของเรานะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำก็มาทำไปพร้อมๆกัน เพราะว่าคลิปนี้มีคนเรียกร้องมานะคะ ว่าให้ให้เพลินทำเพลย์ลิสต์ให้ดูหน่อย เพราะว่าเขาทำไม่เป็น แล้วก็เน้นมาด้วยนะคะว่าต้องทำในโทรศัพท์เท่านั้น เพราะว่าเขายังไม่มีคอมพิวเตอร์ วันนี้เพลินก็เลยมาจัดให้เขานะคะสำหรับเพลย์ลิสต์ก็คือการจัดหมวดหมู่คลิปวิดีโอของเรา อย่างเช่นเราทำคลิปกินข้าวแล้วก็ทำเป็นแบบว่าทานข้าวไปทำสวนแล้วก็จะจัดเพลย์ลิสต์เฉพาะทำสวนหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นหมวดหมู่เป็นสัดส่วนนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเพลย์ลิสต์วันนี้ก็เลยจะมาทำให้ทุกคนดูนะคะในโทรศัพท์เนาะโอเค เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ โอเค วันนี้เราจะมาสอนทำเพลย์ลิสต์ด้วยมือถือของเรานะคะ มีเพื่อนๆท่านหนึ่งขอมานะว่าให้เพลินทำจัดเพลย์ลิสต์ให้หน่อยทำเพลย์ลิสต์ให้หน่อย วันนี้เพลินก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็มาที่ Google Chrome นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม แล้วก็กดค้นหา แล้วก็มาในหน้านี้ เพื่อนๆจะเห็นปุ่มสามเหลี่ยมจุดสามเหลี่ยมข้างบนขวามือก็กดเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเราก็จะจิ้มคำว่าเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะคะ เวอร์ชันเดสก์ท็อปให้เป็นเหมือนหน้าต่างคอมพิวเตอร์นะคะ โอเค จิ้มเข้าไป อ่า ก็เจอหน้านี้นะคะ ก็จะมีรูปคนเล็กๆของเราอยู่ข้างบนขวามือแล้วก็จิ้มเข้าไป แล้วก็จิ้มคำว่าช่องของคุณนะคะ พอจิ้มเข้าไปก็มาในหน้านี้นะคะ มาในหน้าของเราเดี๋ยวซูมก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะนี่ก็มีปุ่มสีฟ้าอยู่ขวามือ เขียนคำว่าปรับแต่งช่องแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยอ่ะจิ้มเข้าไปแล้วเรียบร้อย ซูมก่อนซูมก่อนนี่เพื่อนๆจะเห็นคำว่า playlist นะคะ กดไปที่ playlist นี่นี่เดี๋ยวเพื่อนจะซูมให้ดู โอเค ตรง playlist นะคะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไป อ่ะ ก็เข้ามาในหน้านี้นะคะ เข้ามาหน้านี้แล้วก็ซูมซูมก่อนนี่ ก็จะเห็นคำว่า เพิ่มเพลย์ลิสต์ใหม่นะคะ อยู่ตรงข้างล่างนี้นะคะ เพิ่มเพลย์ลิสต์ใหม่ ให้เพื่อนๆอ่านคำว่าเพิ่มเพลย์ลิสต์ใหม่ ก็จิ้มเข้าไปเลยนะคะ นี่เขาก็จะเขียนเพิ่มมาเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะให้เขียนคำว่าชื่อเพลย์ลิสต์เราจะตั้งว่าเป็นชื่อเกี่ยวกับอะไร เราจะทำเกี่ยวกับอะไร อย่างเราก็พิมพ์เข้าไปนะคะ อย่างของเพลินเนี่ยคือทดลองทด test หนึ่งเพลินจะเขียนคำว่า test หนึ่งก็คือทดลองคือทดสอบให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ ก็จะพิมพ์คำว่า test หนึ่งลงไป โอเค พิมพ์เสร็จเรียบร้อย จะมีปุ่มสีฟ้าๆเนี่ยนะคะ เขาจะเขียนคำว่าสร้าง ฝั่งขวามือเราก็กดเข้าไปเลย ก็คือสร้าง ก็มาในหน้านี้นะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่เราเอาวิดีโอมาใส่แค่นั้นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็น test หนึ่งก็คือ test หนึ่ง โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการสร้างเพลย์ลิสต์จัดหมวดหมู่ของเรา เหลือแต่ว่าเราจะไปจัดหมวดหมู่ในช่องของเรา เวลาเราลงวิดีโอไว้เราก็เอาวิดีโอมาใส่ตรงที่เราจัดหมวดหมู่ไว้นะคะ อ่าเดี๋ยวเพลินจะกดออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงช่องของเรานะคะ จะพามาดูตรงช่องของเพลิน อันนี้เป็นช่องของเพลินผมก็จะกดไปที่ช่องนะคะ แล้วก็ช่องของคุณ แล้วก็กดคำว่า playlist อยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ นี่ นี่ก็จะมีคำว่า test นะคะ test ถ้าเราจะลงคลิปวิดีโอเนี่ยก็คือ test หนึ่ง ถ้าเราจะลงคลิปแล้วก็เอาวิดีโอที่เราจะลงมาใส่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจบนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ตอนนี้เพลินก็กำลังจะพาทุกคนไป วาย ที Studio นะคะนำวิดีโอที่เราจะไปใส่เพลย์ลิสต์ของเราให้เพื่อนๆดูว่าใส่กันแบบไหนนี่ ก็เราก็คลิกไปที่คลิปของเรา คลิกไปที่คลิปของเราแล้วเราก็กดตรงดินสอข้างบนนะคะ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาตรงเพลย์ลิสต์ถ้าเรายังไม่ได้ใส่เพลย์ลิสต์เขาก็จะเขียนคำว่าเพิ่มเพลย์ลิสต์นะคะ อันนี้ของเพลินก็คือเป็นเพลย์ลิสต์กินเที่ยว เมื่อกี้เพลินทำไป test หนึ่งนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ แต่อันนี้เพลินยังไม่เปลี่ยน ก็กดเครื่องหมายถูกเป็นสีน้ำเงินเราก็จะได้เพลย์ลิสต์ของเราแล้วนะคะ นี่ของเพลินก็มีเพลย์ลิสต์หลายอย่างเลย แล้วก็กดย้อนกลับไปเหมือนเดิมเขาก็จะทำเพลย์ลิสต์ให้เราเลยนะคะ อันนี้เพลย์ลิสต์กินเที่ยว ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ ว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ดูซ้ำๆนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่เพลินทำเพลย์ลิสต์นะคะ ง่ายมากๆเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ถามกันเข้ามาแล้วก็ให้ความสนใจในวิดีโอของเพลิน เป็นยังไงบ้างคะ เพลินก็ทำเพลย์ลิสต์ให้เพื่อนๆดูกันเรียบร้อยแล้ว หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นวิธีการที่เพลินทำในโทรศัพท์นะคะ ปกติเพลินก็จะทำในโทรศัพท์ตลอดเพราะว่าคอมพิวเตอร์เพลินก็ไม่ถนัดเหมือนกัน ก็ขอบคุณนะคะที่แนะนำเพลินแล้วก็อยากให้เพลินทำให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ วันนี้เพลินก็มาทำให้ดูแล้วนะ เป็นยังไงถ้าทำได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์ถามได้นะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เพลินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย